สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พามาเก็บผักจ้ะผักรวม อืมแดดแดดพี่น้องฝนก็บ่ตกจนสิตายแล้วผักก็เลยเกิดก็สิบ่ได้แล้วตายเบิดเหี่ยวแห้งไปเบิดแล้วพี่น้องฝนบ่ตกมาเป็นสิเป็นเดือนแล้วพี่น้องจ้ะ เหี่ยวแห้งไปเบิด เก็บเนาะจ้ะเก็บ อืมเก็บไปก่อนก่อนมันสิตายเบิดอืม เก็บผักได้ผักหยังก็เอามื้อนี้ อืม ผักกาดน้ำว่าซั่นเพิ่นเอิ้นภาษาไทยเฮาเพิ่นเอิ้นกัน แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้องแต่ก็รู้ว่าแต่กินได้เลยจ้ะ อืม โอ้แห้งคักแห้งแน่เบิ่งรถพี่น้องจ้ะ แห้งแห้ง แห้งอีพ่ออีแม่ เนี่ยดอกกระตะลีต้นให้เนาะ ขึ้น แห้งคักแห้งแน่พี่น้องจ้ะ แห้งก็เจ็บเมื่อฝนบ่ตก มาเก็บผักได้ผักยังก็เอามื้อนี้ผสมประสานกัน ฝนบ่ตกได้พี่น้อง กินแซ่บๆพี่น้องกินกับป่นกับแก้ว ตะกี้ไปซื้อกินแต่อยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ่รู้ว่าออกอยู่น้ำอัน ขางคลองขางอันนี้เนาะ อืมซื้อแต่น้ำซุปเปอร์มาร์เก็ตตะกี้นะ บ่รู้ว่ามันออกอยู่น้ำขางขอกของคลอง นี่ดอกเพิ่นพี่น้องได้เห็นเบิ่งนี่ดิ ดอกเพิ่นสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เก็บเอาผักอันนี้ก่อนยังสิเก็บเอาผักกาดน้ำพี่น้อง ผักกาดอัน มาผักกาดอันป้านั่นยังสิเก็บ มีหลายผักอยู่มื้อนี้ ลมวอยวอย หาเอาที่บ่เป็นต้น บ่เป็นอันลำเป็นดอกแล้ว ตายแล้วตายแล้วว่าซั่นเสียงรถก็เลย <laughs> ลูกสาวเพิ่นมักเว้านั่งหน่อยตายแล้วตายแล้วอีแม่ อื กันฝนตกลงมาเองก็คือสิซุ่มคือสิซื่นไปเบิดผักก็สิงามเห็ดก็สิออกหลายๆ ฝนบ่ตกเนาะ ลองถอนนะสิถอนอยู่มัน ถอนได้อยู่ตัวละ ถอนได้อยู่พี่น้องจ้ะ เพิ่นสิออก ไม่นี่ ถอนก็ถอนยากแต่ว่าตัดเอาดีกว่า แหงคักแหงแน่ โอ้ยถอนยากพี่น้องเลย <laughs> ตัดจังสิละเนาะตัดแล้วก็จังดึงเอา อืม อืม พูดนะจนดินง่ายทวนทวนพี่น้องจ้ะ อืม จนขี้ดินง่ายทวนทวน เก็บเอาผักกาดอันนี้ ไปน้ำกันพี่น้อง ลวกกิน นี่ไปเบิดพี่น้องพุ่นนะ แดดครับพี่น้องจ้ะ บ่เอาหลายดอกพี่น้องเอาย่างละหน่อย <laughs> เพราะผักกาดเพิ่นก็แก่แล้วเนาะ ผักกาดเพิ่นก็แก่ไปแล้วบ่มีอันอ่อนแล้วนี่ แก่แล้วตามฤดูกาลมันแล้ว พอแล้วผักกาดเอาเท่านี้แหละพี่น้องผักกาดนะ ไปเบิดพี่น้องพุ่นนะ แดดแอมแซมพี่น้องแย่งให้เบิ่งพุ่นนะ แดดแอมแซม ฮ้อนคักฮ้อนแน่ อากาศเอากำนึงเบาหลายดอกพี่น้อง ก็สิเด็ดเอาผักอันนี้น้ำนี่ หาบ่งามๆ เอาย่างละกำพี่น้องจ้ะ อืม ผักขมฝรั่งเอาย่างละกำ แล้วก็สิเก็บเอาผักกาดอันนั้นน่ะผักกาดน้ำอีก เก็บไปแล้วก็กินบ่ทันดอกพี่น้องกินผู้เดียว แดดคักแดดแม่อีพ่ออีแม่เลย โอ้โห ฝนบ่ตกฝนบ่ตก เอามีดมาเก็บผักกาดหน้าต่อพี่น้องจ้ะ อันผักกาดอัน เอ้ยผักกาดหน้าหันได้กำหนึ่ง ผักอันขมฝรั่งกำหนึ่ง วันนี้คือสิเน้นเอาผักกาดนั่นหลายๆพี่น้องจ้ะ เพราะว่าสิเก็บไปให้แม่ป้าพร้อม อืม อืม เก็บไปแม่ป้าพร้อมมันงามงาม เก็บไปเลยแช่น้ำละใส่กระมังแช่เอาพี่น้องจ้ะ อืม อืม กำลังสิขึ้นดอก พี่น้องจ้าเอ่อเมลี่ก็ได้เขียนลงเอ่อเออได้นั่น เขียนลงไปในคลิปแล้วแหละจ้ะว่าเมลี่นี่ก่อนสิเก็บผักเก็บเห็ดนะ Melly Happy ได้ศึกษามาแล้วพี่น้องจ๋าบ่แม่นว่าบ่ได้ศึกษาเด้อจ้ะศึกษาผักทุกผักเห็ดทุกเห็ดเมลี่ศึกษามาแล้วจ้ะจังมาเก็บ อืมบ่แม่นว่าเก็บกินไปตะพืดตะพือการศึกษาของคนเฮาแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องจ๋าตำราบ่คือกันบางตำราก็ว่ากินได้บางตำราก็ว่ากินบ่ได้เออ แล้วแต่ผู้ใดสิเชื่อตำราใดสินะ การศึกษามามันก็บ่คือกันตำรามันบ่คือกันพี่น้อง อืม ตำราบางตำราผักนี่ก็บางผักก็ว่ากินได้ กินได้อยู่แต่ว่าหันสะสมพิษคือจังอันเพิ่นเว้ามาจังซั่นนะบางตำรา บางตำราว่ากินได้บ่มีพิษบ่มีสะสมจังซี่นะ เออ ก็แล้วแต่ผู้บางคนเฮาศึกษามาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่สิเชื่อตำราใดแล้วแต่แล้วแต่เฮาสิกินบ่กินบ่เก็บแล้วแต่ อันนี้เมลี่เว้าสู่ฟังจ้ะเมลี่ศึกษามาแล้วก่อนสิเก็บสิกิน ทุกผักทุกอย่างทุกผักทุก อันเฮ็ดก็เลย ก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟังจ้ะ บ่แม่นว่า ตั้งมาหาตั้งเก็บเอาซื่อๆ ตั้งชื่อขึ้นมาเองซื่อๆมันบ่แม่นเด้พี่น้องจ้ะ ซื้อหนังสือมาศึกษาไปศึกษามาพร้อมอีกพร้อมกับผู้เพิ่นชำนาญทางผักทางเห็ดพร้อม บ่นว่าเฮามา ตั้งหาเก็บเอาเห็นเพิ่นเก็บก็เก็บมันบ่แม่นพี่น้องจ้ะ อืม ศึกษาตามตำรามาพี่น้อง ก็ศึกษาผู้เพิ่นที่ อันเคยเก็บเคยกินมาคน อยู่เยอรมันนี่แหละจ้ะ เพิ่นก็เก็บมาจนเพิ่นอายุเจ็ดสิบแปดสิบปี ก็ไปศึกษากับเพิ่นมาพร้อมจ้ะ วนว่าเฮามาเก็บเองเฮ็ดเอง อืมนี่เว้าสู่พี่น้องฟังนะจ้ะ แต่ตำรามันบ่คือกันเด้อจ้ะแต่ตำรา ตัวเฮาเรียนมาน่ะคืองามแท้นี่ก็เลยเอาก็ เอาไปหลายเพิ่นก็สิว่าบ่รู้มากอีก ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy กดติดตาม Melly Happy จ้ะ อืมขอบคุณหลายๆจ้ะเมลี่ก็สิเฮ็ดไปจังซี่ล่ะเรื่อยๆพี่น้องจ้ะจนว่าบ่มีแนวสิเก็บพุ่นล่ะก็จังสิเซาเฮ็ดพี่น้อง อืม อืมว่าสิเซาเก็บซั่นอัน ผักกาดยังเก็บอีกอยู่ อืม อุ้ยมาเหยียบผักป่านี่งามแท้นี่ อืม อืม เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้องจ้า <laughs> มีแนวลงก็สิลงไปเรื่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะผักสุกผักนี่เออ นี่ดอกเพิ่น ผักทุกผักแม่ลี่เก็บไปนี่ก็กินเด้พี่น้องมันว่าบ่กินเด้พี่น้องจ๋า เออแต่ว่าบ่ได้กินให้เบิ่งบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งแม่นอยู่ดอกแต่ว่าเมเมลี่กิน เมลี่แฮปปี้กินถ้ากินบ่ทันสิเฮาก็ได้เอาถิ่มเนาะมันเน่าเพราะว่ากินผู้เดียวพี่น้องเว้าก็เว้าเนาะ เพิ่นลูกเต้าก็บ่กินนำสามีเพิ่นก็บ่กินนำ เออ นะพี่น้องดอกเพิ่นนี่เป็นจังซี่ล่ะผักอันนี้นะกินได้เด้อพี่น้องนี่เด้ นี่ดอกเพิ่นนะ กินได้จ้ะกินได้ โอเบียพี่น้องกินได้ เคยลงเทนึงแล้วคลิปนึงแล้วนะจ้ะผักอันนี้นะ มาเก็บอีกยานเพิ่นตายเบิดก่อนแล้วเพิ่นบ่มีน้ำ บ่มีน้ำบ่มีฝนตก แห้งคักแห้งแน่พี่น้องจ้า เมลี่ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามเมลี่ ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ่มีหยังคำสิเว้าสิว่านอกจากคำว่าขอบคุณพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่ว่าติดตามให้กำลังกำลังใจเมลี่มาตลอดขอบคุณหลายๆจ้ะ พี่น้อง ดอกกำลังออกดอกแก่แล้วก็บ่ได้กินแล้วบัดนี้ โอ้ยบ่เอาดอกเป็นดอกละอีตนเพิ่น ปล่อยเพิ่นไว้ซะ หลายอยู่ดอกพี่น้องจ้ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเพราะได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเมืองอีกจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง แดดคักพี่น้องจ้าแอมแซม